สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะ จากฟลอริดาอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆ มาให้อาหารปลากันนะคะ ตามนัดนะคะ วันนี้จะมาให้อาหารปลาตามเคยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูท้องฟ้านะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยมากค่ะเพื่อนๆ มองเห็นท้องฟ้านะคะ มองเห็นเมฆนะคะ จากน้ำนะคะเพื่อนๆดูสวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะเพื่อนๆแล้วเรามาดูปลากันค่ะ เห็นปลาไหมคะ เงาตะมึกตะมิกอยู่ค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะเพื่อนๆตัวดำๆน่ะคือปลานะคะเพื่อนๆโอ้มารอแล้วค่ะ มารอแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะลองให้อาหารปลาอุ้ยมีเครื่องบินบินมาด้วย ดูค่ะเพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆเครื่องบินมาแล้วค่ะขนาดดูท้องฟ้าค่ะเพื่อนๆดูท้องฟ้านะคะ มองเห็นเครื่องบินดูสิ ท้องฟ้าสวยมากโอ้โหเพื่อนๆดูสิ ก้อนเมฆนี่สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆโอ้โห สวยงามจริงๆเพื่อนๆดูสิโอ้โห ไปแล้วไปแบบ8 แสน 9 แสนแล้วเครื่องบินเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วน่นไปแล้วน่นโอ้โห มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือขนมปังนะคะ และคันนี้คือข้าวที่ถวายพระเสร็จนะคะ เราก็เอามาให้น้องปลากับเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะโชคดีเห็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่า มาดูนะคะ โอ้เห็นไหมคะเพื่อนๆมีปลาตัวใหญ่ด้วย โอ้โห มีปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวนะคะ รอดูกันต่อไปนะคะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะมีปลา เดี๋ยวนะคะ โอ้โหเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนตัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ขนมปังนะคะเพื่อนๆให้ขนมอู้นี่ไงมาแล้วมาแล้วตัวบัลลัมเลยเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไงบ่อเลี้ยงปลาค่ะเพื่อนๆมาเห็นไหมคะตัวบัลลัมเลยตัวบัลลัมเลยเดี๋ยวเขาก็จะมาอีกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอให้ขนมปังนะคะเพื่อนๆนี่บ่อเลี้ยงปลาอีฉันค่ะบ่อเลี้ยงปลาค่ะมานี่เห็นไหมนี่ตัวใหญ่อีกตัวค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่มากโอ้เย่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเขาก็จะมานะคะเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแย่งกันนะคะมานี่มา เห็นไหมคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นตัวใหญ่ไหมคะนี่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 อุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยตัวเบ้อเริ่มเลย บ่อเลี้ยงปลาค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะโอ้ยสนุกสนานกันใหญ่เลยโอ้โห โอ้โห ปลาอันนั้นเนี่ยพี่น้อง ปลาตะเพียนยักษ์ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือปลาตะเพียนค่ะเพื่อนๆสนุกสนานกันใหญ่เลยเขาได้กินอาหารค่ะเพื่อนๆโอ้โหอันนี้คือปลาตะเพียนยักษ์นะพี่น้องตัวใหญ่มากค่ะปลาตะเพียนนะคะ โอ้โห ดูดิดูดูตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากดูสิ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 โอ้โห ปลาตะเพียนพี่น้อง สุดยอดมากปลาตะเพียนค่ะ ดูนะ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 ไปแล้วหนนตัวใหญ่ๆหนนไปแล้วหนน เดี๋ยวเขาก็กลับมาอีกเดี๋ยวกลับมาอีกเดี๋ยวกลับมาอีกเดี๋ยวกลับมาอีก นางชอบขนมปังค่ะดูสิดูสิตัวเบ้อเริ่มเลยตัวเบ้อเริ่มเลย ดูนะ ตัวเบ้อเริ่มค่ะ ปลาตะเพียนใหญ่ได้พี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ค่ะ <laughs> สุดยอดมากเลยปลาตะเพียนใหญ่ค่ะ นางชอบขนมปังนะคะชอบมากเลยคือขนมปังค่ะเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะเป็นปลาที่อยู่ใน คลองธรรมชาติอยู่ในบึงนี้นะคะอยู่ในหนองนี้นะคะแต่ว่าเราให้อาหารเขาทุกวัน แล้วเขาคุ้นเคยค่ะเพื่อนๆเขาคุ้นเคยมากเลยดูสิ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ออกลูกเดี๋ยวเขาก็ออกแม่แพร่ลูกค่ะพี่น้องบางในตัวใหญ่ค่ะเป้ยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมากันอยู่กันเป็นฝูงค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่นี่นี่มาอีกแล้ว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 โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆสนุกสนานกันใหญ่เลยตัวใหญ่เลยโอ้เอาอย่าตีกันนะลูกอย่าตีกันอย่าแย่งกันสิแย่งกันทำไมเล่า โอ้ยน้องเฮ้ยพ่อแม่จะสิแย่งกันเฮ็ดอีหยังบ่เข้าใจเลยบุญร้อยไปพุ่นตรงนึงตรงนงไปพุ่นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะลองให้อันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาไหม เดี๋ยวนะดูนะเขาจะโผล่ขึ้นมาไหมตัวใหญ่ๆ อย่าแย่งกัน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 สิ โอ้เอามาแล้ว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 โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ยค่ะเพื่อนเอามาให้ดูกันนะคะบรรยากาศที่หลังบ้านค่ะเพื่อนๆสนุกสนานกันใหญ่เลยน้องปลาอุ้ยมากันสองตัวเลยนะมากันใหญ่เลยเดี๋ยวจะให้ขนมปังอีกค่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวจะให้ขนมปังนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณสำหรับ มากระชับมิตรนะคะขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีนะคะเพื่อนๆขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ